สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปคำทำนายความรักสำหรับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เป็นคำทำนายประจำเดือนมีนาคม 2566 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของคนคนนั้นนะคะ คนคนนั้นคนที่จะเข้ามาเป็นคนรักของคุณนะคะ ในเดือนมีนาคม คนคนนั้น เขาเป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่อาจจะเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงนิดนึงนะ อาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนิดนึง เป็นคนที่มีพื้นที่ของตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวตน แล้วความรักของคุณนะตัวตนของคุณในเดือนมีนาคม ได้ไพ่9ถ้วย และตอนนี้เวลานี้สถานการณ์แบบนี้นะคะ คุณยังคงมีความสุขสำหรับคนโสดนะ คุณก็ยังมีความสุขกับชีวิตของตัวเองนะคะ สำหรับคนโสดคุณมีความสุขกับชีวิตของตัวเองนะ แต่ถามว่ามีบ้างไหมนะคะ ที่คุณมีการไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของความรักนะคะ คุณก็มีการไหว้ขอนะ ขอให้คุณได้เจอรักที่ดี ขอให้คุณได้สมหวังในความรัก ขอให้คุณได้เจอเนื้อคู่ประมาณนั้นนะ ได้ไพ่9ถ้วยนะคะ ได้ไพ่ Strength Magician แล้วก็ได้ไพ่8ถ้วย ได้ไพ่9ไม้เท้านะคะ สำหรับคนโสดบางท่านนะคะ คนที่โสดบางท่าน หรือบางท่านยังโสดอยู่ อย่างที่บอกว่าคุณก็คือยังมีความสุขกับชีวิตตัวเองนะ บางครั้งคุณก็อาจจะมีการไปไหว้พระขอพร ขอให้คุณสมหวังในความรัก ขอให้คุณได้เจอคู่ที่ดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือกำลังมีการพูดคุยกันอยู่นะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคมอาจจะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะรู้สึกเบื่อๆในความสัมพันธ์ หรืออยากจะก้าวออกจากความสัมพันธ์นะค่ะ มีความรู้สึกว่าเขานิ่งๆ เขาไม่ค่อยชัดเจน เขาไม่ค่อยกระตือรือร้นในความสัมพันธ์กับคุณ ก็เลยทำให้คุณคิดอยากจะถอนตัวหรืออยากจะถอยออกมานะ แต่ก็เป็นแค่เพียงความคิด แต่ดูเหมือนอยากจะยังถอยออกมาไม่ได้ ยังมีความสับสนในความรู้สึกตัวเองอยู่นะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วตัวเขานะคะ ตัวเขา เขาได้ไพ่10ไม้เท้า คนคนนี้ดูเหมือนจะเป็นคนที่บ้างาน เป็นคนที่ชอบทำงาน เป็นคนที่ให้เวลากับการทำงานค่อนข้างเยอะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง นะคะ เป็นคนมีความรับผิดชอบสูง ดูเหมือนการงานของคนคนนี้เป็นคนที่ทำงานแล้วต้องเดินทางบ่อยนะคะเดี๋ยวจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ แล้วก็ช่วงเดือนมีนาจะเป็นช่วงงานที่ งานเขาค่อนข้างจะเข้ามาเยอะนะ ตัวตนของเขานะคะเขาถามว่าเป็นคนดีไหมเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะคะแต่เพียงแค่ว่า ในสถานะถ้าคุณยังโสดอยู่นะคะคนที่จะเข้ามานะคะในชีวิตความรักของคุณในช่วงเดือนมีนาคมคุณอาจจะไปเจอคนที่เขาให้ความสำคัญกับการทำงานมากนะคะอาจจะในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเขาอาจจะยังไม่ค่อยมีความชัดเจนอะไรให้กับคุณมากนักเพราะเขาจะไปโฟกัสเรื่องงานเขามากกว่า นะคราวนี้สำหรับคนนะคะสำหรับคนที่มีการพูดคุยกันอยู่หรือมีการคบใครอยู่นะคะในช่วงเดือนมีนาความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะรู้สึกว่า มีเหมือนไม่มีนะคะมีเขาก็เหมือนไม่มีเลยอะทำไมเขาทิ้งให้เราอยู่คนเดียวทิ้งให้เราเหงานะคะทิ้งให้เราว้าเหว่นะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับเราไม่ค่อยได้ใส่ใจเราไม่ค่อยได้สนใจเรา นะคะก็จะเลยทำให้คุณเกิดความ รู้สึกที่นอยๆขึ้นมาได้นะคะเกิดความรู้สึกที่สับสนเกิดความรู้สึกที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเขาเกิดขึ้นนะ คราวนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ในเดือนมีนาคมสำหรับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนมีนาคม ได้ไพ่7ถ้วยนะคะ การคิดมากการคิดไปต่างๆนานานะ อย่างที่บอกแล้วกันมีความสับสนมันมีความเครียดอะไรบางอย่างอยู่ นะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะบางครั้งคุณก็สับสนว่าจะเอายังไงดีจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีนะคะมันเหมือนมันมีทางเลือกให้คุณจะต้องเลือกนะคะ ถ้าสำหรับคนโสดนะคนโสด ในช่วงเดือนมีนาคมความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะเขาก็อาจจะยังไม่ค่อยมีความชัดเจนอะไรให้นะแต่ถามว่าเวลาเขาว่างเนี่ยเขาก็มีการมาหาคุณมาพูดคุยกับคุณบ้างนะคะก็คือไม่ได้ห่างหายไปกันไปทีเดียวนะคะสำหรับคนโสดแต่สำหรับการที่คนที่มีคุณคุยอยู่นะในช่วงเดือนมีนาคมคุณก็จะต้องใช้สติใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจในความสัมพันธ์นะคะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอะไร โดยพลการหรืออย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอะไรโดยเขาเรียกว่าคิดอยู่ฝ่ายเดียวนะคะมีอะไรเราอาจจะต้องคุยกับเขานะคะบทสรุปความสัมพันธ์ความรักคุณในเดือนมีนาคม มันมีความเป็นคู่รักกันอยู่นะคะ มันมีความเป็นคู่รักกันอยู่ ถ้าคนโสดนะ คุณก็คือจะเจอความรักที่เป็นความรักที่เขาเรียกว่าไงอะ ได้ดังใจเข้ามาหรือจะได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามา เพียงแค่อย่างที่บอกนะคะว่าเขาอาจจะยังมีบางอย่างที่เขายังต้องโฟกัสอยู่ หรือยังต้องไปทำของเขาอยู่นะคะ เขาก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรามากนักนะ แต่สำหรับคนโสดความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นลักษณะเดียวแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้กัน แล้วในกรณีสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในเดือนมีนาคม ที่มีการเตือนไปแล้วนะคะว่าเขาก็ไม่ได้ห่างหายไปทีเดียว เวลาว่างเขาก็มีส่งข้อความมาหาคุณ มีการนัดเจอกันนะคะ มีการได้ไปทานข้าวกัน มีการได้ไปเที่ยวสถานที่ใกล้ๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะตัดสินใจอะไรอย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์กับเขานะคะ ถ้าเหตุการณ์มันไม่ได้เลวร้ายมากก็ค่อยๆประคับประคองกันไป นะคะ อันนี้ก็คือสำหรับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ความรักของคุณในเดือนมีนาคมค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ